สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีแฟนเพจหมอลำชินกรสุขุสุขคนนะครับ มื้อนี้มากับลูกศิษย์ นะครับ อันนานาหมู่นี่ตัวเล็กๆก็หมู่นี่ใหญ่ๆก็หมู่นี่ <laughs> น้องวิโก้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เพิ่นใส่เสื้อสบายดีแต่ว่าปีนลาย <laughs> ก็ มาอยู่นำครูได้ จักมื้อแล้วเหรอ พอเดือนไป บ่ทันได้พอเดือน
ครับ
ครับเดี๋ยวสิลองให้ลำให้พี่น้องฟังจักหน่อยนะครับน้องชัยครับ
ดีครับ
มื้อนี้สิให้ชัยเป็นผู้เป่าแคน จักหน่อย เดี๋ยวครูสิลำนำลองนิดนึงเดี๋ยวกูยังลำต่อ
ครับ
เอาล่ะ สุสแนนขึ้นบัด โก้ฟ้อนเด้อ
ครับ ละแม่นว่า นอนะ คันนาย
ครูลำก่อน
เอา
<laughs> โอ้บัดนี้ฮ้อนวิชาเว้ย <laughs> โอละนอ ฟ้อนเด้อ เอาอันนี้จังว่าชาติเอ้ยชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นประมุขของไทย สมัครให้ร่วมใจเด้อไพฟ้าประชาชน หมดทุกคนชาวไทยคงเข้าใจกันนี่จำเอาไว้ เด้อน้องพี่ ชาวไทย เอ้ย โอละนอ พี่น้องเก่าไทยเฮา เอ ย เอาอันนี้เดี๋ยวนี้พวกหมอลำทั้งหลายไม่มากไผล่ำขึ้นก็หากเกี่ยวย่อยเดินดงแต่คนอยู่ในวงหน่วยตาพ่อหาบว่าสันคุณแม่ด้านจิตใจอยากทราบก่อนการบรรจงแต่ว่าจุดเราประสงค์ผิดกันคนอย่างมีวัตถุต่างๆก่อนเก่าโบราณอยากฟังก่อนละนิทานนี่ประวัติเก่าๆลังคนว่ามันเน่าแล้วละกูเหม็นบ่อยากพบอยากเห็นนิทานนิทอยมักลำเกี่ยวกันมักลำอ้อยผสมลักสมงามกับนั่นเด้อกับเรื่องคำพี่พันหน้าเด็ดหน้าดาดพ้นนาตานาดละกะมักบ่คือกันอีกอันหนึ่งพงสารวดันเวียงจันทร์ศรีสัตตาดนาคตาดนาคพนาไลแบ่งภาคสู่ชมผู้กูพอยากอัดหูลังคนผัดว่าลังคนนานอยากให้ดานิศาสตร์เมมันไป มันจังคอยสมใจนี่ของกูผู้หนึ่งไผละบ่ได้กำกึ่งให้แม่มันหนีผู้ลังคนอยากให้ล้ำเรื่องหมีเหมิดคืนหอดเศร้าผู้หนึ่งบ่ให้เว้ากะน้ำกลน้ำของเศร้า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 กูบ่อยากให้ล้ำเผอเจอเผอเจอผู้จังหนึ่งละก็ผัดว่าเอ ว่าเอแล้วแต่เขาเป็นแล้วแต่สิเขตเป็นปลามายังตามสางพวกนั้นแต่ว่าคนละฟังข้างล่างประลอมรอบเวทีผู้ลังคนอยากให้ลำบาลีสนลำสัมมาดไผละบ่ได้แนวศาสตร์เย้ยย่อจอจงหรือว่าจุดละประสงค์ของคนเมิดหมู่มันนั่นแหละก็ต้องผิดกันอยู่ว่าคนหนึ่งคนนั้นขันหมอลำคือกันอยู่ดอกคุณพอลังคนโอลันเอาเพื่อขึ้นต้นหัวที่ออกจนว่าสิบ่มีกะหมอลำลำใส่บาดนั้นแหละละเพิ่นลำขึ้นไม่ก่อนหนึ่งสองก่อนคนหอดบ่อยากนอนตาใสหมอกนอกหมอกลอกมันเป็นจังสันดอกซื้อว่าหม่ำล่อสิให้ดีจนพ่อไปเหมือดถูกอย่างบ่ดีเหมือดถูกจังไปดอกพอน้ำกันแต่กะว่าได้ถูกกันลำก่อนลำมูเดินดงเดียวหรือคู่เขาเล่าเนาผาเบมะโนลาพวกหองเห็นเอ็นสั่งสวมปีกแล้วนี่กะจังเฮเย็นในปางเดียบดกยุงแผ่นหางนี่น้อยกวยคอเดือกเดือกขอนสิหาก่อนมาใส่บ่อย่ามันขาดได้มาสมจางขาไหลมาสมจางขาลาขาให้
ตาผมแล้วแม่นบ่ครับ
เอา บัดนี้ มาลามาทางพุ่น สวัสดีพี่น้องเนี่ยลูก
ครับผม
สวัสดีบอกไปเลยเพิ่นได้ยินอยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องชื่อ
ผมชื่อเด็กชายธนาวิทย์ ภูมิทินเวอร์ชื่อเล่นชื่อน้องวีโก้ครับ มาจากจังหวัดขอนแก่นอำเภออุบลรัตน์ครับ
อำเภออุบลรัตน์
รัตน์ครับ
มาเรียน ครับ
อาจารย์ชินกร บุญแสงครับ
ครับฝากพี่ฝากน้องเบิ่งแย่งในเด้อ ฝากอีพ่ออีแม่เด้อตัวน้อยๆกินจุจุ เอานี่เพิ่นนี่แนะนำตัวเอง
ครับใช่อันนั้นครับมาจากจังหวัดอุดรครับอำเภอกุมภวาปี
แต่ว่าก็ได้ขึ้นห้านน้ำคู่หลายเที่ยวแล้วล่ะเพิ่นนี่ก็ได้นะครับ
ครับ
เป่าแค้นก็ได้เด้พี่น้องเดี๋ยวสิได้รับหน้าที่ให้ไปเป่าแค้นอยู่นี่วันที่3เดี๋ยวเบิ่งดูคู่กับลูกศิษย์ <laughs> สิใส่กันมาทั้งพี่ <coughs> มื้อนี้เสียงคู่แหบ อภัยเด้อพี่น้องเด้อ นอนเทิงนอนก็บ่เป็นเวลา โดนๆจังมาทีนึงมานี่มานี่หัวแดงๆมาพี่ก่อน เอา
ดีครับ
สวัสดีครับนี่คือน้องภูมินะครับ
ว่าหลอกไปแต่พี่เจ้านี่ไหม
น้องภูมิอันผู้มีลีลาท่าที่ยังสดใส เป็นผู้ที่สร้างความ
เออ
อันสร้างสีสันให้แก่วงการบันเทิง
แพรวพราวโดดเด่น
นั่นนะครับ
แพรวๆ
โดดเด่นหน้าห้านมันเถอะมันธรรมดาครับเอาฝากไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อ มาที่นี่ เพิ่นนี่บัดนี้หมอแคนนะครับ สวัสดีครับรูปหล่อเป็นพิเศษ เอาเว้าภาษาทางบ้านเพิ่นบ่ได้อยู่แถวร้อยเอ็ดเด้เพิ่นนี่เพิ่นมาแต่ไกลอยู่
ครับ ครับสวัสดีครับผมหมอแคนอ้ำแอลเลขมาจากอำเภอนาดวงจังหวัดเลยครับฮั่นแนี่ว
น พี่น้องจังหวัดเลยเด้อนะครับอันเพิ่นก็สิลำบ่คือแถวบ้านเฮาแต่ว่า
แนว
คันแม่นสิลำก็ลำแบบมันหาแนวก็สิพอได้อยู่ <laughs> คันโอกาสดีก็สิ ให้มาลำสู่ฟังล่ะแต่ว่าผู้ใดสิเป่าแคนเอาสิอ้ำเป็นผู้เป่าแคนซะเนาะ มาบัดนี้ตัวน้อยๆมาตัวเล็กก็หมู่อายุ10 ขวบครับน้องวิโก้ เอาบักลาลำเด้อให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาฟังทางคน
ครับผม
มื้อนี้ครูขออภัยเด้อเพราะว่าเสียงแหบลำบังหันเป็นไตเติ้ลเป็นปฐมฤกษ์ให้น้องๆซื่อๆ เอาเป่าขึ้นเลยบัดนี้ เกี่ยวเด้อเกี่ยว พุ่น เอาฟ้อนพร้อมเด้อฟ้อนบ่ทันได้ปานใดก็ฟ้อน
ละแม่นว่า นอนายขันหมายใจซ่อนมาลำก่อนแก้วย่อยแก้วเธอเล็กเถือน้อยใจคอยดังประสงค์ตกบทโคงสิลำส่งทางก่อนตอนใดเด็ดงัดมาวันนี้โอ้ยคนดีน้องไผ่มองงามเด่นหัวใจชายพี่ก็เป็นเต้นบัดเห็นหน้าผู้สาวนี่ละเจ้าเอาเขาว่าความหักนี่ละเจ้าเอาเขาว่าความหักอยากสมัครเป็นแฟนมอมพนังคนโกพี่โสลองเกี่ยวละวงเล่าเขาใส่ในหรือไทยพี่พบย่อมเว้าไว้
อย่าเข้าไปใกล้แค้นมันสิแตก
บุญหลายได้มาพบยอดสู้อยากรู้บ้านอยู่มองใดนอนอ่างบอกพี่ได้ไหมเอวบางบอกพี่ได้ไหมเอวบางหัวใจยังว่างหรือหากมีคนจองพี่มองตั้งแต่หัวจดเท้ามางามแท้เจ้าเอากินข้าวกับอีหยังไอ้นี่ขอถามอีกครั้งมีแฟนหรือยังว่างจะตีตราจองโอ้ยเด้อดองสาวงามคนสานักกีฬายอดเยี่ยมจำฝ่าข้าสูงใจมาดมุ่งประสงค์แต่ความหักโอวนักในซองปวงละเมอน้ำนองพี่ป้องมาสาวน้ำทางรวมก่อเหลือพ่อแม่น้องสีแนงหนาพี่ซ้ายคนจังอายแนวกระต่ายไหมจันจันเอ้ยจันส่องแสงลงไปไอ้จันรู้ไหมว่าหัวใจของอายของอายและหัวใจของอายหักไม่ได้สมหมายสิตายหมอยละแมงเฮ้ยนางเอ้ยนางเอ้ยจึง
บ่ทันได้จบ <laughs> มันบ่ทันได้จบต่อให้
เอ้
เอ้ยโอ้ยนางเอ
ย นางเอ้้ย
ย
นางเอ้ยเจ้าผู้น้อยดองแดงโอดพ่อยิ้มอิ่มใจ จันรู้ไหมว่าหัวใจแสนตรมพี่คงอกระทมเมื่อต้องจากกันไปพี่คนให้เหลือใจอยู่ในบ่อนฮักละบ่ได้ซ้อนนอนแหลงผู้เดียวผู้เดียวละนอนแหลงผู้เดียวสีหน้านวลมวนมวนไว้ก่อนเท่านั้น นา
เอาผมก็หัดได้ 3-4 มื้อนี่พี่น้อง <laughs> ฟ้อนก็บ่ทันได้หัดได้กันปานใดเอา
จุ๊บ
เอาขึ้นมาใหม่วันนี้เอาเต้ยให้น้องได้ล่ะ เต้ยเด้อ เอาสวัสดีไปทางบ้านเนี่ยบ้านหยังก็บ้านโก สวัสดีแม่ด้วย
โอ้ แม่มาเหรอ
แม่มาไป สวัสดีแม่สวัสดียายนะ
สวัสดีครับ ครับ แม่ทุกๆคนครับ
<laughs> เอาเต้ย
ชีวิตเกิดมาเป็นคน
<laughs> เอาเปลี่ยนไล่มันเนี่ย <laughs> ได้บ่นี่
ครับนาย
อย่าฟ้อนมือเดียวนะลูก
ชีวิตเกิดมาเป็นคน ชีวิตเกิดมาเป็นคนจะรวยหรือจนคนแค้นเพียงไหน เราเกิดมาเป็นคนไทย เราเกิดมาเป็นคนไทยเมืองศรีวิไลสวยงามดียิ่งทั้งชายทั้งหญิงมาได้พบกันเมืองไทยนี้เป็นเมืองสยามเมืองไทยนี้เป็นเมืองสยามยิ้มสวยยิ้มงามเหมือนกันนั่นนะหากใครได้มาพบพาหากใครได้มาพบพาเมืองไทยแล้วนะจะลืมไม่ลงหน้าพิศวงเมืองไทยของเรา
ฟ้อนสองมือสองมือ
เมืองไทยเฮานี่สัมพันธ์ไมตรีกับประเทศต่างๆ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 การลงทุนค้าขายทุกด้านทุกด้านไอ้ทุกด้านทุกด้านเข้ามารวมแม่นห่วมไทย
ยิ้มยิ้ม สองมือลูกสองมือ
เอาไทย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 ทำเอาทำทำได้ทำเอาพวกเราชาวไทยช่วยกันเถิดนะเพื่อชาติมาพัฒนาเพื่อชาติมาพัฒนาเมืองไทยแล้วนะให้ดีให้เด่นผู้คนได้เห็นเจริญรุ่งเรืองชาวไทยเฮานี่ฮักษามาขี้รวมกันมันแก่นส่งเสริมของไทยไปทุกทั่วแคว้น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 แดนพื้นแม่นเพชรไทยท่องเที่ยวกันไปกินใช้ทุกอย่างประหยัดสตางค์กันเด้อน้องอายทั้งหญิงทั้งชายอย่าฟุ้งเฟ้อ อย่าฟุ้งเฟ้อ
เอาสู้ๆหน่อย โอ้ยเอากันมาไม่มา
เอามาคือตกดูจ้ะ
แม่เราเจ้าของอ่อนไปหามันเนาะ <laughs> เป็นจังไดเหี้ยแตกเลยบ่บ่เคยไลฟ์สดจักเทื่อบ่
ครับผม เลยครับ
ฝากให้ยายกดแชร์ให้น้องแหน่เด้อ
กดแชร์ให้ผมหน่อยเด้อครับ
<laughs> กดติดตามน้องวิโกอยู่เพจหมอลำชินกรบุญแสงนะครับลูกศิษย์คนล่าสุดครับเอามาคัดมาเก่าจากพ่อจากแม่เพิ่น ก็ <coughs> มีใจรักในด้าน นี่แหละครับด้านลำกลอนลำประยุกต์ เอาส่งเสริมกันไว้นะครับ บอกพ่อบอกแม่บอกพี่บอกน้องของเฮามีเบี้ยก้าน้อยเกิดขึ้นอีกแล้วเด้อผู้หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าการเรียนก็ใช้เวลาโดนเติบเนาะในการเรียนนะครับก็ฝึกฝนอีกโดนเติบนะครับ เด้ร้องเพลงไหนเด้ พี่น้องอยากฟังบ่อยากฟังเสียงบ่เสียงสดๆเนาะเอาเพลงอย่างดีลูก เอาแม่กลองกันเลยเนาะ
<coughs> ครับ
อย่าเอานี่มาสูตรนี้แล้วหรือ
มันจะเฮียอีกแล้ว
เดี๋ยวไม่ถึงเฮีย ถ้าแม่กลองนี้ ใส่แคนได้ไหมเราสดใส่แคนได้ปะ ลองให้ใช้เบิ่งกันนะ ใช้ลองเบิ่งว่า ผู้ใดฝึกใส่กัน
กับฟิวผู้ครับ อันเป่าแม่กลองเป็น
เอาลองเบิ่งกันนะ เป่าบ่เป็นกับว่าเป็นหยังลองสดเลย เสียงสดเลยเอาเสียงสดนะครับ
จะ
เพลงอะไรนะ
พบรักที่แม่กลองครับ
พบรักที่แม่กลองจากน้องวีโก้นะครับจาก มาจากอำเภออุบลรัตน์ โอเค
ใจ ประสงค์สร้างบุญพายางมาพอเนื้อคู่ น้องนั่งขายปลาทูแก้มตุลูสาวเมืองแม่กลอง ไอ้บ่าวอีสานมาเจอนวลนางเว่ายำทำทออยากยาแผ่นดินมาเฮียงบ้านน้องสาวเมืองแม่กลองสะพาย อีสาน
ไปเลย
ละอายเที่ยวมา ก็จนฮอด จอดบ้านเถิงเบิ่งบ้านเพิ่น มาพ่อสาวแก้มเปิ้นเวินใจสะเทินพ่อหน้าว่าจ้าเจ้าเว้าแห่งงาม บุญพลาพาลำ
พุ่ม
นำทางเที่ยวโดยบังเอิญ เจ้าแม่ห้องลายเวินบ่าวพี่ชายสิตายเอ่ยอ่อนเน
ใส่จังหวะยาวเดี๋ยวบ่นี่
ได้ครับ
เอาเลยเราเอาใส่แค้นกันนะลูกนะ จังหวะยาวเด้อไปเลยบัดนี้
ลองแล้ว
ดีเหลียใส่กันเลยเนี่ย เอา ยิ้มหน่อย
สำเนียงแววหวานน้ำตาลย้อยหยด นั่งรถมาไกลจากถิ่นอีสานท่องเที่ยวล้อเลี้ยวให้ใจเบิกบานบุญพบสมภารพัดผ่านให้มาแม่กลองมาเจอน้องว่าโอจา เนี่ยเนอ หลงเธอใจหยุดสมุทรสงครามสายน้ำแม่กลองเกี่ยวใจให้หลงแดนงามถิ่นเมืองสายน้ำสามเวลาพลา นำใจ เอาบัดนี้พี่อยากพูดแก้วแบบลำไทยพี่อยากพูดแก้วแบบลำไทยลำสับมาอีสานไทยปนกันใจไอ้สันละมาเจอนวลนางตาต่างลางเลี้ยงลางพาเดินพูดไทยแล้วว่าเขินยามมองอีหนองข้าสองเขาจ้องมองตาผ้ายาง ยางยางยางขันยางอยู่ข้างลำเที่ยวล่อไปสองเฮาได้ไหวหลวงพ่อบานแหลมขอมาแก้มสอนใจน้ำบานขอเป็นวานมาห่วมสอนน้ำพ่อลูกนี่ฮักกะโดอาหลานเจ้าพ่อ เอ้ย น้องเอ้ยหัวใจไอ้ายนี่องเป็นมุมองคือจังหากภัยนับมือแห่งคิดไปลายท่อนทอหัวใจแนวบันอยู่ไกลหน้าก็กับหน้าเกลือยับใส
มาทั้งหลังมา
หน้าก็กับหน้าเกลือยับใสให้สมดังใจของอายในทอนเนอ
100 กว่าคนแล้วน้องวีโก้ทำคะแนนไป
วอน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 รักน้องกับพี่ลูกขอพึ่งบารมี องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ วัดจุฬามณี ยามโลกนี้จากกันขอให้อุปสรรคอยากกันรักผูกพันกับสาวแม่กลอง
<laughs>
ลมหวนพัดมาตามตองลมหวนพัดมาตามตองใจเมื่อมองยามอายสิอวยสาวคนสวยไพอีสานบ้านอายมาอีสอนแต่อีนางถึงเส้นทางสิไกลกันแสนเยินบ่ไกลเกินถ้ามีใจไม่มันกลับอีสานอายสิคืนมาใหม่ผูกฮักหัวใจไว้น้ำน้องผู้สาวแม่กลองนครโกผู้ดนสิโงมาหาน้องมาหา น้อง
ต้นกล้าไม้ครับต้นกล้าไม้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณครับบอกกับ คุณยายคุณตาคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณพ่อคุณแม่พี่น้อง บ่มีน้องหรอกมีแต่พี่หมดเนี่ย <laughs> มีแต่รุ่นพี่รุ่นแม่หมด ฝากติดตามน้องวิโก้เนี่ยนะครับเด้อนะครับติดตามอยู่เพจหมอลำชินกรนี่แหละหรือว่าอันเดี๋ยวบ่ทันได้สร้างเพจอยู่
ครับผม
จังน้อยพุ่นล่ะเนาะ แต่ว่ามีเฟซอยู่ มีเฟซเป็นของตัวเองอยู่จังน้อยจะแต่ว่าก็ติดตามในเพจคู่ไปสักก่อนก็ได้ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
บอกอีหยังกับแม่บ่ นี่แม่เข้ามา ฝากถึงแม่เนี่ย มื้อนี้กินหลายคือเก่าเด้อมื้อนี้สิกินเนื้อย่างเด้อ มื้อนี้
ไม่ใช่
บอกไว้ก่อนเด้อเสร็จจากนี้สิไปกินเนื้อย่างเด้อ
ไม่ใช่
มาล่ะบัดนี้มา บัดนี้ เอาให้น้องภูมิเนาะเอาน้องภูมิก่อนเดี๋ยวจะให้ชัยเป็นผู้ล่ำปิดท้าย อ่ำมา
เอาเหรอขอนแก่นติปี
ไปเอาขอนแก่น มาภูมิก่อนมา ไปสิลำก่อนเอาจากก่อนนึงฝากพี่น้องเนาะ
เอาเป็นกลอนหยังครับ
เอายังก่อนขอนแก่นเนาะ
ครับ
เอา สวัสดีคนนี้ล่ะ
สวัสดีครับ
จำได้บ่ล่ะ ย้อมหัวแดงไหมจำได้บ่
<laughs> เปลี่ยนรูปใหม่มื้อนี้ <laughs>
ฟ้อนงามๆเด้อ
สาธุน้อม ปนมแนบเนื้อสี ไข่ผ้าที่เป็นแนวน้ำให้ลำห้อยคือห้อยน้ำศรัทธาฟังคำตาลดุดน้ำทิพย์ชะลมทานชีวังนี้จะเลื่อนเลือน จีรังอยู่นิรันยืนบ่มีฝืนไฟเบื้องเมืองฟ้าบ่ลาไหล พาคุณแฟนเปรียบคือกินดอกไม้ ขันบ้านเบงมาแลงหอม มาขอซอสมซ้อมตอมผ้าไหมบ่ไหลลาง เดินตามทางแฟนๆต่างเห็นแฟนฟังยังเชียร์ซอย ปิติตืมบ่ลืมหอยจันลงลอยทั่วแควน คุณแฟนนี้สิบ่ลืมเอ่ยเด้อแฟนเอ่ย
ขอบคุณครับ อ้าวบัดนี้แม่น้องภูมิเนาะเวลามันหน่อย มาบัดนี้อ้ำมาเป่าบัดนี้
เอา
เอาจังหวะได้ดีใช่ เงาเลยเนาะ
ยาวเลยบ่ครับ
เอาใช้เงาซะ เพราะว่า มันหลายนาทีแล้วเนาะ
เปลี่ยนกัน
เล่นกันเอามานี่ฟ้อนมาฟ้อนให้อ้ายบัดโก้เอามาฟ้อนให้อ้าย เอาฝากใช้อันนั้นนะมีนะพี่น้องเด้อ เอามา เลยหมอแค้นอ่ำนะครับฝากหมอแค้นอ่ำน้ำอาบัน ตัวเล็ก ให้อ้ายทั้งหน้าก็ได้ บ่น้ำพี่น้ำน้องเขาแน่หน่อยละ
ฝากติดตามในเด้อครับเป็นอาจารย์ชินกร บุญแสงสนับสนุนหมอลำหน่อยหน่อยในเด้อครับเด้อ
เนี่ย นี่ใหญ่กว่างูเต็มกล้องเลยนี่ <laughs> เออ <laughs> เอา เออ
เอาอันนี้ขสมบัตินี่ยอละญาติลาลงบ่ต้องไปเดินละแม่นเดินดงป่าพงปะน้อมดาวเดินนั่นแล้วตามเฮากกก่อนนะโมแปะแยบแย่ตาไซแลลำสิงลงลิงลำลิงวานาจอดนิ่งผู้ตามเจงสิงสับนะโมมันมาทำตาสอนวอนงอเราจะงอมาอย่างกะเยินฟังโมวางอมมาอย่างกะเยินฟังโมวา มานั่งมาดงดันละโมยังอ่านก่อนมือหนึ่งนั้นได้ยินฟ้าลั่นต่อกะต่อต่อยตำอกนะโมมันมาต่อกะโหลดตำกันตึงเดิงตัดสามาเข้าใจเบาใส่ย่องพระขวาลำเจ้าไปต่อยให้แก้วหน่อยสามสุขอยู่เป็นยำยำตามยันอารมลวงและเห็นดวงมาละกอมเลียงส้มเกียงอาลาหะโตเฮียงสอนอลาซอนลมอ่อนพาผู้มีภาคตัดตอนทาเล้งยันซองแก่ผู้แสงสิวพร้อมวิวสัมมาเป็นบทจิวสอดซองสารยันกายดงลานดงลืมซองลืมแลอย่าเวลาเตรียมแลจนน้ำโมมองเห็นซองสูลินทุยกน้อมละมือไหวใส่เสียนหมอลำขาคาดเคลื่อนหมอแขนเคลื่อนตามหลังวีคอฟังเสียงคานม้วนโมบทตนจังวละมาออมจอมดอยเหียกอ่อนมันลานันลาเทวานาโถ
ยิ้มนะ เออ
หันนามนั่นแล้ว เอาอันนี้กสมบัตินี่ยอละญาเดินก่อนสิตาละตอนดงหนาปานาโมพันสันพิสัยลำเดินเขานาโมเมาเก่ายันเรื่องนี้พระโพสาจารย์ตัดนาโมเก่าเลี้ยวไปเที่ยวดันดงดันในนินท่านขังนั้นสะเพาแตกกลางสมุทรหนังสือหายไหลชุดกะลมว่าดันลมดันลมก่อพันเรือจินทะเลจินพันปินจักว่าหนังสือจินมันละมุนไอไปละใหญ่ฟงจงฟังนี่ขลบยังดันนาโมอันคงสันดวงจะสู่ตายานไฟอาจารย์ลงตังหนังสือจมวังวังลงว่าสว่างวังปานนสวบสั่งไปตีได้เคืองกลางนอกจากนั้นแม่นสร้างขืนฟังคนมาจังได้เป็นนามหมู่มูโตลงเก่าขุนชะโลสันเท่าแบบพลมาเก่าแยงเข้านั้นฟ้าซองแจงไปแย่งดันดงดันจังว่าเมืองอันนั้นสื่อเมืองเวสาลีเจ้าเศรษฐีทำหมุนไปสมไพสันสามไปซ้ายมองไปคำทะเลบางน้ำวางว่านั่นนาไปยอดพอวอไปพอมูนามูว่าอีโกพันทูลูกยังอยู่ละพอหมูพันพังตกลงวางเดือละแม่นละลงเวินบนทะเลเป็นเวิงหัวใจเป็นเดือละแม่นเวิงว่าละเวิงวางตัดวางขุนชะโลใหญ่ขาหนโมข้างแยงสันจัตตาลีอีสัวทะลังบ่อย่าละลมพันมาตัดขุนชาโลเลยละละลีละลงไปหมุมพิสายส้มก่อแก้วก่อกลมก่อกวงนั่นนานะโมลูกสู่ใจสู่โมลมละมมหยาดเนียละเลียเลียนเลียนไหลไว้ไว้เปียงยางเยียงเดินเยียงหวยแขนเดี่ยงตามทางไปเดียงเดียงละผู้เกียงกำก่อนผู้ก่อนกำเกียงผู้เกียงกำก่อนละโลละซอนแยงบอนโสละทะลังอยู่ซอนไปลมว่าซอนซอนสับสาวาทีมาทำลับลงกลางน้ำขุนราชโลเลยข้ามไปลมตามปอดปวงและเห็นฟ้องฝาดฟงไปซ้ายไอสองดูเดินเป็นบ่อลูกคู่ในบ่อนโมสับขายับเดินน้ำฉันกันมาทั้งเจ้ามีก่อนไม่น้อยเจ้าท่านาโมให้โตว่าย่านแต่ข้าถึงขอนก่อนแก่ว่าจะได้บัดนี้ได้รวบยังเดินไกลเห็นละพระไพ่พันผัดป่าตานริมบันเอาละเด้อหลานหน่อยท่อน้ำมูให้เจ้าต่อคือไปยอดพอบ่ไผ่งอให้ดังเงาขนาหน้านวลมวนมวนแล้วนะ
ปิดฉากแล้วล่ะ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ